สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมแล้วก็พี่รัฐสวัสดีครับเป็นไงเอ่ยครับพี่รัฐเดินทางมาจากที่ไหนครับ
หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพูนะ
ค่ะ
ก็100 กว่ากิโลเนาะ
ค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลนะครับเป็นไงเอ่ยดูรถของเราจากช่องทางไหน
เพจสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
เพจสามเหลี่ยมออโต้นะแถวหนองบัวลำพูได้ข่าวว่าก็มีเต็นท์รถเยอะพอสมควรนะ
ค่ะ มีสามีบอกว่าให้ไปเอาอุดรแต่ว่าไม่เอาฉันมีเพจนี้
ก็เลยมานี่
มีเพจนี้ในใจมา3 ปีแล้วค่ะ
โอ้3 ปีติดตามกันมา3 ปีนะครับผมแล้วตอนนี้พี่รัฐทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ใช่ใช่ เกษตรกรค่ะ
เกษตรกรแล้วถามอีกนิดนึงซื้อรถกับผมเนี่ยใช้คนค้ำไหม
ไม่ค่ะบัตรประชาชนใบเดียว
แล้วเกษตรกรเห็นเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหออกยากนู่นนี่นั่น อันนี้ช่วยตอบหน่อยเอาแบบตรงๆเลยนะห้ามแบบ
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากนะครับผม
วันเดียวไม่ถึงวันด้วยซ้ำค่ะ
วันเดียวนะ ส่งเอกสารปุ๊บไม่ถึงวันนะครับผมนะถูกต้องไหมครับเนาะ
ถูกต้อง
แล้วคันนี้ผมช่วยดาวไปเท่าไหร่จำได้ไหม
100,000
100,000 บาทครับผมเกษตรกรครับผมออกรถใบบัตรประชาชนใบเดียววันเดียวทุกอย่างจัดการให้หมด
ค่ะ
รถคันนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่
อ่า
2022
2022ค่ะ
2022 รถปีนี้รถไม่ถึงปีนะครับผมเลขไมล์แค่
ค่ะ 5,000
5,000 จบๆนะพี่นะเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตพี่รัฐอีกนิดนึงนะครับผมการบริการของพนักงานรวมถึงไฟแนนซ์นะครับผมเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับพี่
เอา10ไปเลยค่ะ
10 เลยนะครับโอ้โหเหมือนเกรงใจกันเลยเอาพูดเล่น
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องใจ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ผมก็ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับพี่รัฐนะครับ
ค่ะ
มีช่อดอกไม้สวยๆมอบให้นะครับผมก็ขออนุญาตพี่รัฐนะครับขอให้
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
รถคันนี้พี่ มาซึ่งความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกหวยเรียงเบอร์เงินทองไหลมาเทมาสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุสาธุ
สาธุน้ำกัน อ่ะ เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจนะครับพี่ติดต่อมาที่ 0896172765 นะครับเหมือนเดิมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้นี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เอา ไปถ่ายไปถ่าย ผู้ พญายบ๊อบเฮียง